ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กันกับบ่าวน็อตคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวน็อตจะพามาเบิ่ง บ่อที่บ่าวน็อต ขุนเนาะพี่น้องเนาะ ขุนไว้ถ้าขายครับผม บ่อก็จะเป็นบ่อบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับ ขนาด ส่ำพี่น้องเห็นครับผม เดี๋ยวบ่าวน็อตจะพาย่างไปเบิ่งหอยครับผม บ่าวน็อตก็ได้ดูดน้ำแล้วครับ ดูดน้ำออกเนาะพี่น้อง เก็บ หอยเชอรี่สีทองส่งให้พี่น้องครับผม นี่เนาะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับ หอยเชอรี่สีทองครับผม เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะชัดบ่เนาะ คันผู้ใดสนใจ ก็มีแบ่งอยู่เด้อครับพี่น้องบัดทีนี้ หอยบ่าวน็อตใหญ่ล่ะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันครับผม หอยเชอรี่สีทองครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นบ่อขุนครับผม บ่อขุนของบ่าวน็อตครับ ก็น้ำก็อยากขุ่นครับผมบ่าวน็อตก็ เก็บส่งตามออเดอร์ครับผมก็ได้ถือโอกาสเปลี่ยนน้ำนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง หอยเชอรี่สีทองครับผม อันที่บ่าวน็อตได้เก็บไว้ครับผม เตรียมถ้าส่ง ให้พี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่เนาะครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็น หอยเชอรี่สีทองครับผม วัยหนุ่มสาวครับ สีก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้มีออเดอร์อยู่สามสิบห้าโตครับผม สามสิบห้าตัว แล้วก็ อีกอันหนึ่งครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณสามเดือนครับผม ตัวก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง หอยเชอรี่สีทองครับผม อันนี้ก็อยู่เก้าสิบตัวครับผม อันนี้ก็ อีกเจ้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นค่าขนาดครับ ตัวสองเดือนแน่สามเดือนแน่ครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าหนึ่งครับผม ที่สั่งกับบ่าวน็อตครับ สำหรับผู้ที่สั่งกับบ่าวน็อตครับผม มีรับประกันอยู่เด้อครับ รับประกันการขนส่งครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ จะเป็น เตรียมไว้ถ้า ส่งให้พี่น้องครับผม จะเอาไปผ่านกระบวนการ พักหอยก่อนส่งครับผม มื้ออื่นเช้าก็จะแพ็คได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือเราก็ขุนต่อไปครับผม เลี้ยงก็ง่ายๆดอกพี่น้องเนาะ มีหยังก็กินครับผม หอยเชอรี่สีทองครับ เดี๋ยวบ่าวน็อตจะพาไปเบิ่ง บ่อที่เป็นตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่อนี่ก็จะเป็น บ่อเด็กน้อยครับผม ไว้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หอยเชอรี่สีทองครับผม อันนี้บ่าวน็อตก็จะดูดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ดูดน้ำออก เปลี่ยน ให้ใส่เป็นน้ำบาดาลคือเก่าครับผม หลังฝนตกมาครับผม ปกติมันก็เลี้ยงได้ทุกน้ำแหละครับ อันนี้บ่าวน็อตก็เห็นมันขุ่นก็เลย ได้เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะแม่นหอยเบิดครับผม ตัวน้อยๆครับผม ก็มันก็บ่ตัวน้อยปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวหลายแน่ ตัวส่ำนิ้วก้อยแน่ ส่ำโป้มือแน่ ก็มีคือกันครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะครับ อีกส่วนทางหนึ่งครับผมของบ่าวน็อตครับ กำลังเปลี่ยนน้ำครับผม เป็นบ่อเดียวกันล่ะครับพี่น้องเนาะ กำลังกินครับผม มื้อนี้บ่าวน็อตก็จะได้ใบ ต้นฮุ่งครับผม ต้นมะละกอครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังกินกันเลยครับผม นี่ก็ตัวใหญ่กว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน็อตก็ได้ย่างมาฮอดบ่อแรกเนาะพี่พี่น้องเนาะ เป็นบ่อขุนครับผม ขอฝากนำได้เด้อครับ คันผู้ใดอยากได้ครับผม สนใจพันธุ์หอยเชอรี่สีทองครับ บ่าวน็อตมีแบ่งให้พี่น้องอยู่เด้อ ราคาก็กันเองครับผม โทรสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เก้าหนึ่ง หกเจ็ดสี่เก้า เป็นเพจก็จะเป็น ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเมืองร้อยเอ็ดครับ แต่ก็จะเป็นไลน์ก็ เพิ่มเบอร์โทรของบ่าวน็อต ก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาถึง ช่วงท้ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง หอยเชอรี่สีทองจะเป็น วัยหนุ่มสาวครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเพจเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเราสิส่งเราก็ต้อง แบ่งจำนวนให้พอดีครับผม ก่อนสิส่งให้ลูกค้าครับผมแต่ละเจ้าครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้จะเป็นวัยหนุ่มสาวครับผม พาพี่น้องมาแยกเพศหอย ก่อนส่งพี่พี่น้องเนาะพี่น้อง ที่สั่งมาครับผม ตามปริมาณที่พอเหมาะครับผม อันนี้จะเป็น สามสิบห้าตัวครับผม ตัวแม่อยู่ประมาณยี่สิบห้าครับ แล้วก็จะเป็นตัวผู้ สิบตัวครับผม ขนาดก็จะประมาณส่ำนี้ก็จะพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวแม่ครับผม สังเกตเนาะพี่น้องเนาะตัวแม่ จะเป็นฝาหลุบครับ เนาะพี่น้องเนาะ ก้นจะดำครับผม และก็ตัวผู้ครับผม ตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง มันจังชัดเนาะพี่น้องเนาะ ฝานู่นเนาะพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งครับข้างๆครับ เป็นฝานู่นครับ ก้นจะเป็นสีเดียวกับเปลือกครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งตาตากับหูครับผมหรือจะลูบเบิ่งก็ได้ครับ นี่จะเป็นพิสังเกตเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่ง อันนี้จะเป็นตัวผู้ครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียครับผม หรือเราสังเกตเบิ่งครับผม นี่เนาะ อันนี้ก้นดำครับผมจะเป็นตัวเมียครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ก้นก็จะเป็นสี คือเปลือกครับผม จะเป็นตัวผู้ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เราสังเกตเบิ่งตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้สีคือเปลือกครับผม ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่ครับผม สังเกตเบิ่งครับผม ต่างกันอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สังเกตก้นครับผม มื้อนี้ก็ได้เดินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ บ่าวน็อตก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน็อตแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับผู้ที่อยากได้ก็โทรหาบ่าวน็อตโดยตรงได้ครับผม จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เก้าหนึ่ง หกเจ็ดสี่เก้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบขอบคุณครับ